การพิชิตนครมักกะฮ์
หลังจากที่มีการทำสนธิสัญญาประนีประนอม ณ ฮุดัยบียะห์
ผ่านไป สิบแปด เดือน ชาวกุเรชได้ละเมิดข้อตกลง
โดยการอนุญาตให้มีการทำสงครามระหว่างเผ่าบนีบักและเผ่าคูซาอะห์ในเขตมักกะฮ์ และยังสนับสนุนอาวุธให้แก่เผ่าบนีบัก
แม้พวกเขาจะรู้สึกเสียใจต่อการกระทำดังกล่าว
และเข้าใจว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อาจยังไม่ทราบเรื่อง
จึงส่งอบูซุฟยานไปหาท่านนบีมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เพื่อรักษาข้อตกลงสนธิสัญญา แต่ความพยายามนั้นไม่เป็นผล
อบูซุฟยานจึงต้องกลับไปยังนครมักกะฮ์ด้วยความผิดหวัง
ท่านนบีมูฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จึงสั่งให้บรรดาซอฮาบะห์เตรียมความพร้อมออกเดินทาง โดยไม่เปิดเผยจุดหมายปลายทาง
เพื่อให้ภารกิจครั้งนี้เป็นไปอย่างลับที่สุด และไม่ให้ข่าวรั่วไหลไปถึงชาวมักกะ จนกระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสม ท่านจึงแจ้งความประสงค์ต่อบรรดาซอฮาบะห์ว่าจุดหมายปลายทางคือนครมักกะ
และเป็นการเดินทางเพื่อยุติการละเมิดของกุเรช โดยมุ่งหวังให้ฝ่ายตรงข้ามยอมจำนนโดยไม่ต้องมีการต่อสู้
วันที่ สิบ เดือนรอมฎอน ปีฮิจเราะห์ที่ แปด
บรรดามุสลิมจำนวนหนึ่งหมื่นคน ได้เคลื่อนทัพสู่มักกะฮ์ ระหว่างทางท่านนบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้พบกับท่านอับบาสบินอับดุลมุตตลิบ ผู้เป็นลุงของท่าน ซึ่งเดินทางไปมะดีนะห์
จึงขออนุญาตพาอบูซุฟยานมาพบท่านนบีมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เมื่อได้พบกัน
ท่านนบีมูฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กล่าวกับอบูซุฟยานว่า โอ้อบูซุฟยาน ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ท่านจะยอมรับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
อบูซุฟยานตอบว่า ท่านช่างมีจิตใจเมตตายิ่ง ท่านเป็นผู้รักษาไมตรีอย่างแท้จริง หากมีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ฉันย่อมไม่ต้องการสิ่งใดอีก
ท่านนบีมูฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จึงถามต่อว่า แล้วยังไม่ถึงเวลาหรือที่ท่านจะยอมรับว่าฉันคือทูตของอัลลอฮ์
ในที่สุด อบูซุฟยานก็กล่าวชะฮาดะห์และกลับไปยังนครมักกะฮ์ เขาได้เห็นกองทัพมุสลิมขณะที่เขาลาดตระเวนอยู่ จึงรีบรุดกลับเข้าเมืองเพื่อประกาศให้ชาวมักกะฮ์ยอมจำนน โดยห้ามมิให้มีการต่อต้านใดๆ บางคนปฏิบัติตามคำแนะนำ ขณะที่บางคนยังคงดื้อรั้น สุดท้ายผู้ที่ดื้อรั้นก็ถูกสังหารโดยท่านคอลิดบินวาลิด
ท่านนบีมูฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เดินทางถึงนครมักกะฮ์ ท่านได้สั่งกระจายกองกำลังไปตามจุดต่างๆ โดยมีคำสั่งไม่ให้สังหารผู้ใด นอกจากในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีก่อน การพิชิตนครมักกะฮ์สำเร็จ โดยแทบไม่มีการเสียเลือดเนื้อ ท่านนบีได้ประกาศว่า ผู้ใดอยู่ในบ้านของตน เขาจะปลอดภัย ผู้ใดเข้าไปในบ้านของอบูซุฟยานก็จะปลอดภัย ผู้ใดวางอาวุธลง เขาก็จะปลอดภัยเช่นกัน
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าสู่นครมักกะฮ์ด้วยความนอบน้อมต่อพระผู้เป็นเจ้า ท่านไม่ได้มาด้วยความแค้น ทั้งที่มุสลิมต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมาน การถูกขับไล่ ทารุณและกดขี่ จากชาวมักกะฮ์ทั้งก่อนและหลังการอพยพ และกล่าวต่อมาชาวกุเรชที่มีความหวั่นกลัว ไม่มั่นใจในชะตากรรมของตนเองว่า พวกท่านคิดว่าฉันจะทำอย่างไรกับพวกท่าน
พวกเขาตอบว่า ท่านคือผู้มีเมตตา และเป็นลูกหลานของผู้มีเมตตา ท่านย่อมทำในสิ่งที่ดีงาม ท่านนบีจึงกล่าวว่า ในวันนี้จะไม่มีการตำหนิต่อกันอีกแล้ว พวกท่านจงกลับไปเถิด ท่านทั้งหลายล้วนเป็นอิสระแล้ว
แม้ว่าท่านจะให้อภัยชาวมักกะฮ์แต่สำหรับผู้ที่ละเมิดข้อตกลงซ้ำซาก และยังเยาะเย้ยศาสนาอิสลาม ท่านจึงมีคำสั่งให้ลงโทษบุคคลเหล่านั้น
ชนเผ่าที่เข้ารับอิสลามแล้วได้แก่ เผ่ากุเรส ตะมีม เผ่าคุซาอะห์ ฮาวาซิน ชนเผ่าที่ยังไม่เป็นมุสลิมในทันทีได้แก่ เผ่าสกีฟ ส่วนหนึ่งจากฮาวาซิน ยาดิละห์
จากนั้นท่านได้ทำลายรูปเคารพภายในมัสยิดฮารอม และชำระสถานที่ให้บริสุทธิ์จากสิ่งบูชาอันเป็นเท็จ พร้อมส่งบรรดาซอฮาบะห์ไปยังชนเผ่าอื่นๆ เพื่อทำลายรูปบูชาเช่นกัน
ผลของการพิชิตนครมักกะฮ์นับเป็นจุดสิ้นสุดของการต่อต้านจากชาวกุเรช และเป็นการเปิดทางให้อิสลามเผยแผ่ได้ โดยไม่มีอุปสรรค ชนเผ่าต่างๆ ที่เคยเฝ้าดูท่าที ก็ได้ทยอยเข้ารับอิสลามกันเป็นจำนวนมาก ในวาระนี้อัลลอฮ์ได้ประทานอายะกุรอานลงมา ความว่า
เมื่อความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และชัยชนะมาถึงแล้ว และเจ้ามุฮัมมัดได้เห็นผู้คนเข้ารับศาสนาของอัลลอฮ์เป็นกลุ่มๆ จงสดุดีพระเจ้าของเจ้าด้วยการสรรเสริญและจงขออภัยโทษต่อพระองค์ แท้จริง พระองค์เป็นผู้ทรงอภัยเสมอ ซูเราะห์อันนัส อายะที่หนึ่งถึงสาม
เรื่องราวการพิชิตนครมักกะฮ์สามารถติดตามได้เพิ่มเติมในรูปแบบของหนังสือนิทานกลอน อัลเกาะฎออ์วัลเกาะดัร จากศูนย์หนังสือนันนาถสามารถจับจองกันได้แล้ววันนี้ ติดตามกันได้ทุกช่องทาง